Jack it up.
วันนี้มาแบบยักษ์ใหญ่ครับผมกับด้านหลังของผมรีวิวมันๆอีกแล้ว กับพิก Perfect ครับอยู่ที่ Perfectcar โชว์รูมรถมือสองคุณภาพเกรด A ร้านของเราตั้งอยู่ที่ซอยลาซาล 87 เขตบางนากรุงเทพมหานคร เอาร้อยมาแลกคันนี้หน่อยครับกับด้านหลังผมเป็น Ford Everest ไม่ได้ธรรมดานะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่ครับ 2.0 ลิตร อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นครับตัวเทรนปี 2018 สีขาวอวบแบบนี้ ผมจะมาไล่ออปชันให้คุณดูทีละจุดครับผมบอกเลยว่าวันนี้ผมอาจจะพูดไม่หมดหรือว่าถ้าผมพูดไปแล้วคุณอาจจะฟังไม่หมดก็ได้เพราะเขาให้มาเยอะจริงๆสำหรับในตัวเริ่มต้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับคันนี้ ด้านหน้าครับในเจ้า Ford Everest ครับเครื่องยนต์ 2.0 ตัวพัฒนาล่าสุดเป็นตัวปัจจุบันเลยครับกับด้านหน้าเขาให้มาเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์ ของหลอดไฮโดรเจนครับและยังมีครับในส่วนของไฟตัดหมอกด้านล่างครับรถเขาให้มาตัวเริ่มต้นเขาให้มาแบบไม่กักนะไฟเขาให้ด้านล่างและด้านบนครับหลอดเป็นโปรเจคเตอร์กระจังหน้าสีเทาชิ้นใหญ่ครับแบบนี้เลย โลโก้ Ford อยู่ตรงกลางครับสภาพสีคันนี้สวยมาก ดูแค่นี้ก็บอกเลยว่าสวยมาก ต่อมาเลยด้านข้างครับมาแบบเร็วๆครับล้อแม็กขนาด 17 นิ้วให้มาจากทางโรงงานครับรัดยาง Bridgestone มาไซส์ยางเนี่ยให้มาเป็น265 65 R17 ล้อแม็กอลลอยแบบนี้ครับดิสเบรกครับระบายความร้อนได้ดีแน่นอน ระบบช่วงล่างด้านหน้าครับคุณเห็นไหมเป็นแบบ 2 ชั้นครับเรียกว่า double wishbone ครับ ควบคุมคอยอิสระครับบอกเลยว่าความนุ่มนวลเนี่ยในการขับรถเนี่ยต้องเป็นเจ้า Everest แน่นอนใครเคยใช้อยู่ผมบอกเลยครับรถรุ่นนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนกับออปชั่นที่เขาให้มาเริ่มกันต่อครับ ด้านหน้าครับของตัวแก้มครับมีเขาเรียกว่าเหมือนจมูกเล็กๆครับพร้อมกับสัญลักษณ์คำว่า Everest เพิ่มความสวยงามและโฉบเฉี่ยวจริงๆกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถครับด้านล่างตัดเป็นสีดำมีไฟเลี้ยวให้บริเวณมุมครับ กระจกปรับพับไฟฟ้าครับด้านบนมีราว rack ให้สีดำครับเพิ่มมิติให้กับตัวรถดูสวยงาม ด้านล่างครับให้ชายบันไดมาครบมือเปิดสีเดียวกับตัวรถ มาล้อหลังบ้างครับล้อหลังเป็นขนาดเดียวกับด้านหน้าเลยยาง Bridgestone ครับผม17 นิ้ว 26565 R17 และยังเป็นเบรกหลังเป็นแบบดิสเบรกนะครับผมอันนี้ให้มาหน้าและหลังเลยนะครับคุณมั่นใจในการเบรกแน่นอนว่ารถคันนี้มันเอาอยู่นะครับแน่นอน เพราะว่ารถทั่วไปส่วนใหญ่รถแบบนี้จะให้เป็น drum แต่เจ้า Ford เนี่ยตัวเริ่มต้นเขาให้เป็นดิสมาเลยมาดูด้านท้ายกันบ้างครับด้านท้ายของตัวรถคันนี้ครับด้านบนมีสปอยเลอร์ชิ้นใหญ่ครับพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3ด้านบนเป็นเสาอากาศ บริเวณกระจกครับเป็นกระจกใหญ่ชิ้นใหญ่โตมีปัดน้ำฝนให้ครับ คิ้วคำว่า Everest เป็นสีเทาเหมือนกับด้านหน้ารถเลย แอบมีกล้องครับให้อยู่ตรงกลางครับขณะคุณถอย และยังมีเซ็นเซอร์ให้คุณถึงอีก4จุดครับ ในด้านหลังพร้อมกับการดีไซน์ครับของช่วงท้าย ผมเรียกว่า diffuser แล้วกันเป็นสีดำด้าน เพิ่มเสริมเข้ามากับไฟนะครับทับทิมก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถอย่างมากเลยขออนุญาตเปิดท้ายเล็กน้อย ประตูท้ายครับยังเป็นแบบออโต้เขาเรียกว่าอนาล็อก สภาพครับ ตัวน็อตตัวกรอนครับอยู่ในตำแหน่งต่างๆครับในตำแหน่งจุดเดิมแน่นอนเพราะรถคันนี้ผมบอกเลยว่าคัดสภาพมาไม่มีอุบัติเหตุอย่างแน่นอน มาชุดด้านหลังกันบ้างครับมีไฟ 12 โวลต์ให้คุณใช้ในด้านหลังครับ พร้อมกับช่องเก็บสัมภาระครับที่เปิดขึ้นมาได้เลยมีแม่แรงครับอุปกรณ์ยังอยู่ครบตรงนี้ใส่ของได้อีกเล็กน้อยพวกอุปกรณ์พวกน้ำยานะครับฉุกเฉินปั๊มลมต่างๆนี่ครับเบาะเป็นแบบ เมนนวล อัตโนมือ พร้อมไฟสีขาวครับเพิ่มความสว่างให้กับคุณลูกค้าในการใช้งานแน่นอนลำโพงซ่อนมาให้ด้านหลังซ้ายขวาสวยงามครับดูด้านนอกประมาณนี้ก่อนแล้วกันในช่วงท้าย ถัดมาด้านข้างครับด้านนี้ก็เหมือนกันเลย ตัวรถซ้ายขวาเหมือนกันครับไม่มีร่องรอยไม่มีรอยบุบใดๆทั้งสิ้นรถปี 18 ดูด้านนอกขนาดนี้แล้วครับรถใช้น้อยจริงๆเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าว่าออปชั่นที่เขาให้มามีอะไรกันอีกครับ มาถึงภายในเจ้า Ford Everest คันนี้ครับผมบอกเลยว่าถึงแม้เขาจะเป็นตัวเริ่มต้นครับแต่เขาให้ออปชั่นมาอย่างเหนือจริงๆเริ่มจากพวงมาลัยก่อนเลยครับพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย rack ไฟฟ้านะตัวนี้ นุ่มนวลครับคุณผู้หญิงขับได้ใช้นิ้วเดียวก็ขับได้ เบาจริงๆและยังให้multifunction มาอย่างครบเลยนะครับปรับเสียงโทรเข้าโทรออกรับสายเร่งเสียงเพลงควบคุมหน้าจอ ด้านขวาควบคุมในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ได้และยังสั่งครับ control เป็นเสียงได้ด้วยนะครับ สำหรับเจ้า Ford ตัวนี้ ไฟมีมาให้ครับเปิดปิดอยู่ทางด้านขวา dim ได้กระจกปรับพับไฟฟ้า นะครับผม คอนโซล เป็นลักษณะพลาสติกแข็ง นะครับผมฝังแอร์แบ็กมาให้คู่หน้า นะครับแต่ไม่ใช่เฉพาะคู่หน้านะสำหรับรถคันนี้ผมให้บอกเลยว่าเขาให้แอร์แบ็กมาถึง7ลูก นะครับผมมีมาครบเลยนะครับมีม่านนิรภัยลากไปถึงข้างหลังเลย ประมาณนี้ครับแล้วมาดูเรื่องของวิทยุกันบ้าง Entertainment ระบบแอร์ครับหน้าจอกันเลยหน้าจอเนี่ยเขาให้มา แอร์ที่ขึ้นอยู่บนจอเนี่ยเป็นขนาด 8 นิ้วนะ ตรงนี้ครับควบคุมแบบ อย่างนี้ได้นะครับสัมผัส ปรับเป็น dual ได้เปิดปิดทุกอย่างได้หมดหรือว่าท่านจะเปิดแบบธรรมดาตรงนี้ก็ได้เช่นกัน นะครับควบคุมเครื่องเสียงวิทยุอันนี้ก็มี FM AM Bluetooth AUX USB USB ให้มา2พอร์ตเลยนะ บางคนอาจจะชาร์จไฟด้วยก็ได้นะครับผม รับสายโทรเข้าบลูทูธผมพูดไปหมดแล้วนะครับหรือว่าในส่วนของแอปนะครับสามารถควบคุมในส่วนของ เขาเรียกว่า Apple CarPlay นะครับผมหรือว่า Auto Android Android Auto อันนี้ก็รับรองได้เหมือนกันนะครับ ขนาด 8 นิ้วเขาให้มาเต็มจริงๆนะหน้าจอ นะครับดูดิมีทุกอย่างเลย General มีการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอ่านภาษาอังกฤษผิดก็ขออภัยนะครับ ประมาณนี้แอร์มีให้มาเรียบร้อย USB อยู่ทางด้านล่างนะครับ1จุดตรงนี้อีก1จุดเป็น2ที่จุดบุหรี่ ระบบควบคุมการลื่นไถลครับ VSC มีให้ ควบคุมเสถียรภาพตัวรถ เบาะหนังภายในสีดำครับดีไซน์มามีการดีไซน์ของช่วงของยกกระชับต้นขาลำตัวครับมีหนังรูครับเพิ่มระบายอากาศให้ดี ลำโพงบ้างพูดถึงเครื่องเสียง ลำโพงคันนี้ให้มาถึง9ตัวนะ แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะด้วยความที่รถเนี่ยเป็นสัญชาติอเมริกัน ลำโพงที่เขาให้มาเนี่ยเป็นของ Bose นะครับผมแต่ซึ่งไม่ได้ตีแบรนด์ Bose ซึ่งถ้าใครเนี่ยเคยสัมผัสเจ้ารถ Ford หลายๆรุ่นนะครับเครื่องเสียงกับช่วงล่างเขาเนี่ยคือที่หนึ่งเลยผมบอกเลยนะช่วงล่างนิ่มนะครับพวงมาลัยนิ่งเครื่องเสียงดีออปชั่นเยอะ ต้องพูดแบบประมาณนี้ ด้านในก็มีประมาณนี้เนาะก็มีระบบเกียร์นะที่เป็นตัวเด่นสำหรับเจ้าคันนี้อีกหนึ่งอันก็คือเป็นระบบเกียร์10 speed นะครับผมซึ่งเป็นเกียร์อัตโนมัติ10 speed และคุณก็สามารถเล่นในตัว Paddle Shift ได้นะครับปรับแบบ manual เนี่ยก็ได้เหมือนกันอยู่บริเวณของ ตัวเกียร์เลยครับด้านขวานะครับ ประมาณนี้นะ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับออปชั่นเขาให้มาเยอะจริงๆเพราะว่าถ้าเป็นคุณไปซื้อรถเนี่ยที่เขาให้มาเป็นพวงมาลัย multi แอร์แบ็ก7ลูกลำโพง9ตัวหน้าจอ8นิ้วสัมผัสแอร์ auto dual ปุ่ม push start กุญแจ keyless ระบบเบรกดิส4ล้อ เบาะหนังทั้งคัน คุณต้องไปซื้อเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นนะแต่เจ้า Ford ครับเขาให้มาหมดเรียบร้อยแล้ว ผมพูดขนาดนี้แล้วทุกท่านเริ่มอยากดูแล้วใช่ไหมว่าไอ้ระบบเครื่องยนต์เนี่ยไอ้2,000 ลิตรเนี่ยมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับกับระบบเครื่องยนต์ใหม่ของเจ้า Ford Everest มาถึงห้องเครื่องกันบ้างครับสำหรับเจ้า Ford Everest อันนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ครับ เป็นตัวพัฒนามาครับลดขนาดเครื่องยนต์ลงมาแต่ก่อน Everest ต้องเริ่มสตาร์ทที่ 2.2 กับเครื่องยนต์ 3,200 แต่อันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์โฉมใหม่ครับขนาด 2,000 ซีซี มาควบคู่กับระบบเกียร์ครับอัตโนมัติ 10 speed ผมบอกเลยว่า ขับง่ายคันนี้นุ่ม นะครับแรงม้าเขาเคลมไว้ประมาณ181 ตัวเห็นจะได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะกับขุมกำลัง 2,000 ซีซีอันนี้ใช้ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซล ถ้าใครที่บอกว่ารถตัวนี้ ที่ตัวที่มีปัญหาเรื่องเกียร์หรือเปล่าผมบอกว่า ทาง Ford ครับรับประกันทุกกรณีนะในเรื่องเกียร์ถ้าเกิดมีปัญหาในตัวของเขาเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยครับมีรับประกันของ Ford ด้วยมีของเราด้วยแล้วคุณจะรออะไรครับไม่เลือกหารถออปชั่นดีๆแบบนี้ที่ราคาสบายกระเป๋าแบบนี้ไปใช้กันอีกเหรอครับ พูดขนาดนี้แล้วอยากฟังราคาใช่ไหมล่ะไปฟังดีครับ
Jack it up.
สำหรับตอนเปิดตัวใครเคยไปดูที่ป้ายแดงผมบอกเลยว่าตอนนั้นต้องเปิดตัวกันอยู่ประมาณ 1,290,000 แต่วันนี้คุณ save ตังค์ในกระเป๋าคุณไปถึง 300,000 บาทครับแน่นอนครับกับราคาเพียง 997,000 บาท 2,000 ลิตรครับคันนี้ V18 เกียร์ 10 speed ตัวเทรน สบายๆแบบนี้เลยครับผมให้ราคาพิเศษเลยสำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นครับออกรถเพียง100ครับหรือว่าใครอยากให้ top up ครับ จองเท่าไหร่รถให้เท่านั้นสูงสุดถึง 20,000 บาทรีบมาจับมาจองครับสำหรับเจ้า Ford Everest โฉมใหม่มี2คันนะตอนนี้ รีบมาครับเบอร์โทรอยู่ทางด้านล่างแล้วโทรด่วนหาเราตอนนี้ เรายังมีบริการครับ รับประกันหลังการขายให้อีก1ปีเต็ม ขึ้นอยู่กับปีรถ เท่านี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ Perfectcar ซอราซาน87กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ใน YouTube กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยเพื่อติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆแบบนี้กันอีกต่อไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากไว้ด้วยสวัสดีจ้า